สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หวานมีชุด 2 in 1 มาฝากกันนะคะบำรุงเสร็จ หลังจากบำรุงเสร็จนะคะ เราก็ตามด้วย base แป้งกันแดดผสมบำรุงผสมรองพื้นอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวลิปหน้านะคะ ยกกระชับลดริ้วรอยหน้าเด้งฉ่ำวาวสำหรับลูกค้าผิวแห้งนะคะ ผิวแห้งกร้าน ผ่านการเลเซอร์ผ่านการอะไรใช้ครีมมีสารมามากมายนะคะ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะทาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องลงบำรุงก่อนนะคะ ส่วนมากลูกค้าสังเกตดูลูกค้าที่เคยใช้ครีมที่มีสารแรงๆมาน่าจะแห้งจะกร้านเวลายิ้มนี่ตีนกาตีนไก่เพียบเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้ช่วยเข้าไปนะคะ รับรองว่าตีนกาตีนไก่ก็จะหายไปในวันพรุ่งวันมะรืนเลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ base แป้งกันแดดผสมบำรุงผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้เวลาทานะคะ ลูกค้าจะหน้าขาวใสเด้งฉ่ำวาวนะคะ ช่วยบำรุงด้วยนะคะ เพราะว่ามีแป้งมีกันแดดมีบำรุงอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ ซื้อ1นะคะ ตอนนี้นะคะซื้อ 2 แถม 1 นะคะ ไม่ใช่ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 2 แถม 1 นะคะ ไม่ว่าจะซื้อ base 2 หรือว่า lifting 2 lifting 2 แถม base 1 base 2 แถม lifting 1 นะคะ เพราะเราคู่กันนะคะ ยังไงก็รีบกันเลยนะคะ ลูกค้า